และแล้ววันนี้พวกเราก็จะได้ไปงานแต่งงานของเพื่อนเก่าของเราเอพริล
ยาฮูเดี๋ยวนะ คือเราสองคนน่ะ แต่งตัวก็ดูดีดูดี แล้วพี่กิจกับพี่ไม้คืออะไรอ่ะ
ก็น่าน่ะดิ
อ้าวผมชิวๆผมชิวๆอ่ะ
อ๋อ
นี่เธอจะไปแว้นใช่ไหมพี่กีดดูเหมือนจะไปงาน
เออ
ไม่
บวชมา
เขาบอกว่าชิวๆได้ผมก็เลยชิวๆแต่ทำไมเนี่ยคุณชุดอะไรเนี่ย
อ๋อพี่กิตยังพอเข้าใจแต่พี่ไม้เลือดเต็มเลยอะเอพริลเนี่ยเป็นเพื่อนเก่าที่เป็นอดีตนางแบบซึ่งวันนี้เนี่ยเขาจะต้องแต่ง
ผม
โอ้
ตัวสวยเช้งแน่นอนงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในคฤหาสน์งานแต่งของเขาดีกว่าและนี่คือเดวิล Let's go อุ้ย
Wiltshire, England.
งานแต่งงานดูสวย
Cult member April North remains at the site of her abandoned wedding after the sudden, tragic death of her fiancé.
วิชเชอร์ในประเทศ อังกฤษ ภายหลังที่มีโศกนาฏกรรมพรากชีวิตเจ้าบ่าวของ เธอไป เจ้าสาวผู้อาภัพสุดท้ายก็เหลือแต่งานแต่ง
In a raging frenzy of grief,
ท่ามกลางความโศกเศร้า เสียใจที่ถาโถมเข้ามาทำให้เธอเลือกใช้แขกใน
April used the guests of her wedding as sacrifices to summon the demon Azazel.
งานเป็นเครื่องสังเวยเพื่ออัญเชิญปีศาจอาซาเซลจากขุมนรก ฮะ
She begged him to open
โอ้
เธออ้อนวอนให้มัน
portals to the realm of the dead,
เปิดประตูโลกแห่งความตาย เพื่อที่เธอจะได้
allowing her to search for her lover's soul.
กลับไปหาคนรักของเธออีกครั้ง
However,
แต่ทว่าเธอถูกอาซาเซลเข้าครอบงำและตอนนี้หน้าที่ของพวกเราคือหยุดเรื่อง
Azazel has possessed April, and as a fellow cult member, you are here to stop her.
นี้ซะ
The darkness beckons.
ก่อนที่มันจะสายเกินไป อาถามจริงๆทำไมจะต้องปราบผี
โอ้โห
ดีนะที่พวกเรามาช้า
นี่เราต้องมาปราบผีอีกแล้วเหรอ
อาซาเซลอีกแล้วอ่ะ
ดีนะพวกเรามาช้า
สุด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาตรงๆนะฉันรู้สึก
ยอด
ซ้อมซ้อม
ว่าพี่อ๋อพี่ไม้นี่นายเด้งสู้ผีอะ
โอ้โหสุดยอดจริง
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่ โอ้
โอ้ต้องบอกว่างานแต่งครั้งนี้เนี่ยมันเป็นงานแต่งที่โศกเศร้าที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมาและที่สำคัญเอพริล
อ่า
โอ้
คลั่งแล้วก็ถูกสิงด้วยอาซาเซลสิ่งที่พวกเราต้องทำคือล้างคำสาปนั้นอย่างที่พวกเราเคยทำมาหลายๆ map อะนะทุกคนนะ
โอ้โห
โอ้โห
เอาอีกแล้วเหรอ
ฉันออกมาจากห้องครัวแค่
เพื่อนเรา
เอาจริงๆ
7 วันเอง
ฉันยังไม่ได้กินหมูหันเลยในงานนะฉันเพิ่งมาถึงเนี่ย
ขนาดนี้เหรอ อ่ะ
ไม่เป็นไรนะฉันว่าในงานแต่งงานน่าจะยัง
เสื้อฉันยังอยู่
เนี่ย
พอมีของกินอยู่นะงั้นเดี๋ยวพวกเราเข้าไปในงานแต่งกันเลยดีกว่าดู
นี่ยัง
โอ้โห
ว่าเราพอแก้ไขอะไรได้บ้างอะ
จะกินอีกเหรอ
อย่างแรกเลยนะฉันคิดว่าเราควรจะเอาน้ำมนต์ไปราดเขามีใครพกกระเทียมหรือว่าอะไรมาบ้างไหมเอ้า
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยตรงนี้มันเข้าไม่ได้เพื่อนมัน
เข้าไม่ได้
เฮ้ยมันมีทางนี้เ
ถูกล่ามไว้อะ
เอาเนี่ยเพื่อน
ฮ้ยเข้าทางนี้
โอ้
อ๋อมันก็ใกล้เกิน ระวังนะใจเย็นๆแล้วอย่าส่งเสียงดังเข้าใจไหมเพราะว่าที่นี่เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันอันตรายขนาดไหนอะ
โอ้มันเงียบมากเลยูนะอ้าว
วู้ฮ้
เอ้ยจุ๊บแจ๊ก
ฉันอยากรู้ว่า
ตีนะ
อืม
มีคนหรือเปล่าไง
เสียงดังเวอร์
มันมีอยู่แล้วล่ะนะดูดิอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีอีกา
อีกาตาเขียวอือ
แล้วอีกาตัวนี้มันตามันสีเขียว หูตามันเขียวมาก
ได้ยินเสียงหมาหอนด้วย
ไม่มีทางหนีรอดไปหรอกโอ้โหมันหันมามองฉันด้วยอะ
นี่มันมองตามเราด้วยนะ มองตามเราอ่ะ
เฮ้ยหลุมศพใครอ่ะ
หลุมเหรอ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีหัว
หัวไปไหน
โอ้
เฮ้ย ให้ตายเถอะเขาใส่ชุดลายดอกเหมือนมางานแต่งเลยอะนี่เหรอที่เขาบอกว่า เพื่อนของเราเอพริลใช้แขก ผู้มีเกียรติอะมาเป็นแบบว่าเครื่องสังเวย
อ้าว My God แล้วหัวเขาไปไหน
ไม่รู้
เออ
ฉันว่าหัวเขาอาจจะอยู่ข้างในก็ได้นะ
อุ๊ยนี่ไม่ใช่
อุ๊ยขนลุกเลยอ่ะ
หรือหัวเขาอยู่นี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 ่หัวนี่
โอ้แห้งเชีย
อันนี้หัวเขาแห้งมาก
อันนี้ยังไม่เนื้อหนังยังมีอยู่เลยอันนั้นแห้งแล้วอ่ะ
อุ๊ยนี่อีกศพหนึ่งเหมือนเป็นคนใช้อะ
อ๋อโอเค อุ้ยฉันจำได้ไอ้นี่ไอ้จ๋อย
ผู้หญิงนะชื่อจอยเหรอ?
จอยไอ้จอยไหนไหน
จ๋อยอะ
โอเค
แจ๋วหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาชื่อจ๋อยเขาเคยทำไข่ตุ๋นให้ฉันกินนะตอนที่ฉันมาบ้านเอพริล
อ๋อ
อ๋อ
อ
อะ
โอ๋เค
อนายชอบกินไข่ตุ๋นนะ
โอ้จ๋อย
ไม่น่าเลย
ฉันจำเสื้อผ้าของเธอที่มีรอยเปื้อนได้อยู่เลยนะ
อุ้ย
เพื่อนเปื้อนนานเนาะ
เอาได้เปล่าอะข้างหน้าประตูอะ
ไม่ได้อ่ะประตูปิด
เฮ้ยเข้านี้ไม่ได้อะ เพื่อนต้องมาทางอื่น เจอศพอีกแล้วอะ
อุ้ยทำไมศพเยอะจังอ่ะ
โอ้กี่
ศพเต็มเลยอะไม่รู้มีศพกี่คนนะในเนี้ย
ศพว่ะ อันนี้ชื่ออะไร
ดูดิเขายังถืออยู่เลยถือที่โบกปูนอยู่เลยอะ
ชื่อลุงดุยลุงดุย
ทั่ว ลุงดุ๋ย
ลุงดุยเหรอ
คุยเหรอ
เออคนนี้ชื่อลุงดุย
เฮ้ย
อย่าตั้งชื่อเยอะได้ไหมเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้อะ
เออ จำผิดจำถูกอะ
นี่ศพหนึ่งอันนี้ศพบาทหลวงปะเนี่ย
บ้านแฟ
เหมือน
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นผู้ร่วมงานหรือเปล่า
รงก์เฟิร์ต
พ่อบ้านแฟรงก์เฟิร์ต แฟรงก์เฟิร์ต
แฟรงก์เฟิร์ต
คนที่ไส้กรอกมาเลย
แฟรงก์เฟิร์ต แฟรงก์เฟิร์ตไก่เหรอ หิวนะเนี่ย
<chuckles> หิวเนี่ยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเพื่อน
อุ้ยตรงนี้คือโบสถ์ในการทำพิธีนี่นะ
โอ้โหกะโหลกเต็มเลย
ได้ไหมเฮ้ยเอาได้
โอ้โห
หยัง
บรรยากาศดูดีเลยทีเดียว ระวังนะทุกคนตรงนี้ขั้นบันไดมันว้าย
เฮ้ยระวังระวังระวัง
อุ๊ย อ้าวอย่างงี้ก็ย้อนกลับไม่ได้สิ
อุ้ยอุ้ย
อ้าว
เอ้า
ก็นั่นน่ะดิ
โอเคฉันลงดีไหมอ่ะ
เนี่ยพี่กิตนั่นแหละบอกให้พวกเราเข้ามาในนี้
<chuckles>
อ้าว ก็มีทางเดียวอะ
ก็ได้
โอ้ย
เว้ย
โอ้ย
โอ้ย
อุ๊ยอีกา
ไฟฉายใครลั่นเลยเมื่อกี้เห็นนะ
ฉันน่ะดิ
ลั่น คลิกขวาเลยลั่นยูวี
ก็จะทำยังไงได้จะคิดว่ามันต้องใช้ UV อะ
โอ้โฮ ดูบรรยากาศในนี้ก่อนสิ
โอ้โห
โอ้เหมือนที่ทำพิธีกรรมอ่ะ
สัญลักษณ์ของซาตานนี่เลย
นายดูที่ห้อย ๆ อยู่ข้างบนดิ โอ้
แล้วดู
โอ้
มีแท่นดวงดาวแบบนี้เพื่อ summon ซาตาน
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เขาน่าจะใช้การประกอบพิธีตรงนี้นะเอ้ยนั่นใครทำอะไร Jubjang อย่าเล่นกระดูกนั่นกระดูกนะไม่ใช่อังกะลุง
เฮ้ย โลงศพใครเพื่อนมาดูดิ
เสียงมันเพราะมาก
ไหนอะ
มีกระดูกอยู่ในนี้ด้วยแต่อันนี้มีหัว
อุ้ย อย่าบอกว่าไมเคิลแฟนของเอพิลอะ
เกี่ยวกับเอพิล
อ๋อนี่
เขา ถือดอกไม้ไว้สำหรับมางานด้วยแต่ว่าตายก่อนนะดิ
โอ้ ไม่นะ
เพื่อนตรงนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับเอพริล
ไหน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 
ฮะข้อความเหรอ?
เป็นข้อความที่เอพริลเขียนไว้แหละฉันว่านะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยไมเคิลตายแล้วอย่างนั้นเหรอฉันเพิ่งคุยโทรศัพท์กับแม่ของเขาเพิ่งเสร็จฉันตัวสั่นไปหมดไหนล่ะงานแต่งของเรางานแต่งงานที่พวกเราฝันและวาดไว้ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงต่อไปฉันกำลังฝันแน่ๆนี่ต้องเป็นฝันร้ายแน่ๆทำไมฉันถึงยังไม่ตื่นล่ะอ้าว
เอาอะไรอ่ะ
อุ๊ย
ดูเหมือนว่าเขาจะทรมานมากนะกับการที่ไมเคิลเสียไปอะ
โอ้แล้วนี่มันแท่นอะไรนี่
แล้วนี่แท่นอะไรอะ?
มีน้ำด้วยน้ำ
เอาล่ะ
น้ำขอด
ฉันคิดว่าน่าจะต้องใช้น้ำมนต์อันนี้อ่ะ อันเนี้ยน้ำมนต์จากหลวงพ่อด๋อง
ทำอะไรเลย
หลวงพ่อด๋องนะนายเทน้ำมนต์ลงไป
หยอง
ฉันลองเทน้ำมนต์เนาะ
ไอชื่อ เยอะจัง
เพื่อนดูดิเค้ก
เฮ้ยลองเอาเค้กมาใส่ไว้ในน้ำมนต์ได้ไหม
ฉันลองล้างหน้าก่อนนะอู้
เป็นการรวม
จุ่มไม่ได้เพื่อน
พลัง
ไม่ได
จุ่มไม่ได้
้
โอเคหมายความว่าฉันคิดว่าเค้กเนี่ยน่าจะเอาไว้ล่ออะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งกลิ่นมันเน่ามาก
เก็บไว้ก่อนก็ได้
เออเหมือน
ดูดิมีแมลงวันติดตามเค้ก
นะเพื่อน เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะ Jubjang เจออะไร?
ทางนี้มันมีทางไปด้วยอ่ะเป็นอุโมงค์เลยอ่ะ
ทำอะไร
เฮ้ย
โอ้แล้วไอ้อีกานี่มันจะไม่กัดเราจะไม่
อีกา
นี่ฉายโอ
หายเลย้
อีกาเป็นแค่วอลเปเปอร์หลอนๆนะเพื่อนไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัว
จริงป่ะ
มันไม่ทำอะไรเราเลย
จริง
เฮ้ยเพื่อนเราคิดว่าเค้กเนี่ยมันน่าจะไว้ล่ออะไรเหมือน
เดินเข้าไป ใครขุดอุโมงค์เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
นายเก็บไว้ไหมล่ะเคฟอ่ะ
ไม่เอาอ่ะฉันไม่เอาอ่ะเค้กมันเน่าอ่ะตอนนี้มือพี่กิจฉันไม่อยากอยู่ใกล้แล้วนะมันเหม็น
เออมันเหม็นน่ะ
อ้าว
เฮ้ย
กรรม
ไปทางเข้าคฤหาสน์ทุกคน
โอ้เข้าทางนี้
เฮ้ย ว้าว
ใครเป็นคนขุดไว้ขนาดนี้เนี่ย
ยอดเยี่ยม
วิมีจดหมายอีกฉบับหนึ่ง
มีเค้กจากงานแต่งเต็มไปหมดเลยอ่ะ
จดหมายว่าไงครับ
มีจดหมายแล้วก็เค้กเน่า
ดูดิ โอ้ จดหมายนี้เขาเขียนว่า ไม่เป็นไรฉันต้องแก้ไขเรื่องนี้สิฉันเคยเห็นพิธีกรรมมาตั้งเยอะแยะพิธีกรรมอัญเชิญอาซาเซลขึ้นมาฉันจะต้องเปิดประตูโลกแห่งความตายเพื่อไปหาไมเคิลและเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปทั้งหมดนี้ก็แค่หาเครื่องสังเวยเท่านั้นเอ๊ะแล้วเอาอะไรดีล่ะ ฉันคิดว่าหัวคนน่าจะได้ผลดีที่สุด
เออ
โอ้
นะ
อุ้ย
หัวคนเหรอ
หัวที่อยู่รอบบ้านนั้น
ไม่น่าล่ะหัวคนในงานคือหายไปหมดเลยเพราะว่าพิธีกรรมนี่นั่นเองอะ
แสดงว่าแขกในงานถูกตัดหัวนี่
โอ้โห
แต่ว่าเอ้ย
เอ
เพื่อน
อะไร
นี่
ฮะ
ฮะ
คืออะไรอะ นี่กระจกเป็น
อะไรอะ
กระจกอะไรอ่ะเพื่อน
กระจก
อุ๊ยอีกา
อย่าบอกนะว่านี่คือประตูที่เราจะไปโลกแห่งวิญญาณอ้าว
ว้าย
แล้วต้นไม้เข้ามาได้เหรอ
พี่ไม้
เฮ้ย ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเข้ามาได้เข้ามาได้
เฮ้ย
พี่ไม้
อุ้ย
โอ้ my god
เฮ้ยเฮ้ยดูก่อน
ดูโลกนี้ดิ
อะไรข้างหน้าเราอะ
นี่อะไรเพื่อน
มันเหมือนกับเป็นงูหรือไส้เดือนไม่รู้อะ
มือ เราฉีดได้ไหมอุ้ย
ลองเอาไฟฉายส่องได้นะ
โอ้
มันคือ
โฮ
โหมันคือส่วนหนึ่งของปีศาจเหรอ
นี่คือนรก ขุมนรกอเวจี
มันคืออีกที่หนึ่งเหรออีกโลกหนึ่งอะ
ฉันไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่ที่รู้ๆก็คือ พวกเราน่าจะ
อุ๊ย
สามารถหาความจริงในนี้ได้นะฉันจะลองเปิดประตูทุกอันดูประตูนี้เปิดไม่ได้
มันเหมือน
ประตูนี้เปิดไม่ได้มีใครหาประตูที่เปิดได้บ้างไหมอะ
เหมือน
เปิดไม่ได้เลยเพื่อน
เหมือนมีเสียงอะไรไม่รู้เลย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นระวังพื้นด้วยล่ะพื้นนี่มันมีแขน
อันนี้รู
ขึ้นไปข้างบนไปเมื่อกี้เจอ
ที่เราขึ้นมาก็ไม่ได้เลยปิดหมดเลย
นี่ตรงนี้มันต้องหาไม้มางัดปะเนี่ย
ไปๆเพื่อน เราต้องขึ้นไปข้างบน
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
มันขึ้นมันเปิดไม่ได้สัก
กลับมา
ไมเคิ
ประตูเดียวอะ
ล ไมเคิลอยู่ไหน
เราขึ้นดีกว่าเพื่อนไป
ไม่บอก เอาพี่ไม้ไปแทนได้ไหมล่ะ
อ้าว
เออเอาพี่ไม้อย่างเดียวได้ไหมอาจจะไม่มีเคิลแต่ว่าก็ได้เหมือนกันเป็นผู้ชายอะ
อย่าเอาอย่าเอาอย่าเอา
อุ๊ย
ยุ่งกับฉันเลย
เฮ้ยเอกสารเอกสารเพื่อนเอกสาร
โอเคโอเคโอเคไหนดู
เฮ้ย นี่มันรายชื่อแขกอะ
ฮะ
ใช่ใช่ใช่มีจอห์นจัสมินฮาคีมนิโคลัสเอริกทาร่าเมดิสันแอชลีย์คริสโตเฟอร์แล้วก็แอลลี่อ่ะ
โอ้โฮ
แล้วก็มีอีกคนนึงนี่ไงในรัฐ
ใคร
อะไรอะ
อ๋อฉันอ๋อใช่พวกเราก็ถูกเชิญมาเหมือนกันดีนะพวกเรามาสายอะไม่งั้นพวกเราโดนตัดหัวแน่
ในร้านเหรอ โอ้แต่ไม่มีจอยกับแฟรงก์เฟิร์ตเลยนะ
เออ
<laughs> ทำไมไหนกัน
นั่นเป็นชื่อลับของเขาไงชื่อในการแบบว่าใช้ใน
หมอชื่อรับเหรอ
เฮ้ยเข้าได้เข้าได้
เกมอะ
โอ้
ตรงนี้เปิดไม่ได้เลย
นายเข้าไปนาย
เฮ้ยไปเข้าไป
ทำไมบรรยากาศมันดูหลอนแปลกๆอะเพื่อน
เข้าไป
ฉันขอตามได้ไหม
เฮ้ยในนี้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไหนเข้า
เฮ้ยอะไรอะ
ไหนก็โอ้
ไอพิมพ์หรือเปล่า
คนใส่นั่นเอพิวปะเนี่ย เอพิวนั่นเธอ
เอพิวโอ๊ย
อู้
Oh my god
เฮ้ย
ฮัลโหล
อ้าว
แล้วเสียงมันยังคงกังวานอยู่ในนี้อยู่แสดงว่าเธอติดอยู่ในโลกแห่งวิญญาณนี้อะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ปิดประตูก่อน
เฮ้ยอะไรอะ
มีอะไรอีกไหมเนี่ย
กลัว
เดี๋ยวใครทำอะไร
เออ ไม่ได้เสียงอะไรเหมือนมีเสียงเอาหัวทุบอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้ด้วย
เออเสียงใครทุบอะไรอะ
ใครทำอะไรเพื่อน
ฮัลโหล
รู้สึกประตูส่วนมากจะเปิดไม่ได้นะเพื่อนนะ
สวัสดี
ห้องทำงานของแฟนเอพิวปะเนี่ย
ไม่แน่ใจแฮะแล้วเราเข้าประตูกระจกได้อีกไหมอะ
เฮ้ยเดี๋ยว ฉันขอกลับ ได้ไหมอุ้ย
ฮึบ
เฮ้ยฉันเจอ
อุ๊ย
เฮ้ย
กุญแจมีกุญแจเพื่อน
อุ๊ย เอากุญแจอะไรอะ
อ๋อเราสามารถเข้าประตูโลกวิญญาณแล้วก็จากนั้นก็เข้าไปตามห้องต่างๆได้เหรอ
โอ้ ห้องนั่งเล่นครับ
โอเคครับผมงั้นฉันถือเค้กไว้ก่อนเลยนะเผื่อเค้กนี้สามารถเอาไปทำอะไรได้อะ
งั้นเรา เฮ้ยเพื่อนเราคิดว่าเราต้องเปิดกุญแจในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็เข้าโลกวิญญาณถึงจะเปิดได้นะเพราะในโลกวิญญาณไม่มีกุญแจเลยอะ
เออก็จริง
อืม
งั้นลองหาเราได้กุญแจอะไรมาตอนนี้
โอเค ถ้าอย่างนั้นฉันจะลองหาแถวๆนี้ดูก่อน
ห้องนั่งเล่นครับ
ตอนนี้ได้กุญแจอะไรมาแล้วบ้างอะ jubjang
ห้องนั่งเล่นครับ
ห้องนั่งเล่นหนึ่งครับ
ห้องนั่งเล่นน่าจะอยู่ชั้นล่างปะลองไปดูชั้นล่างดีกว่าปะ
ไปห้องนั่งเล่นกันปะ
เดินออกมาซ้ายมือซ้ายมือไปแล้วนั่นอีกาอะไรเอ้ย
เฮ้ยอีกาอีกาอีกาตาม
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
อีกาจะโอ๊ยโอ๊ยอีกาจิกหัวทำไม
อีกามันจะกินได้ไหม
อู้
โอ้ยพี่ไหม
อยู่มันจิกหัวเฉยเลย
ให้ตายเถอะฉันเจอกุญแจ
เก็บเลย
ไปเลยเพื่อน
กุญแจห้องน้ำชั้นบน
นี่ห้องอะไรอ่ะ นี่ห้องนี้เลยเพื่อน
อุ้ยแล้วเค้กเต็มเลยเพื่อนมันต้อง
อันนี้นะ
เออ
ทำอะไรบางอย่างแน่นอน
อ๋อ
โอ๊ย
นี่เธอนั่งวาดรูปฉันอยากรู้จริงๆว่ารูปนี้มันคือรูปอะไร
เฮ้ยเพื่อนมันมีกระจกเข้าได้
เออลองเข้าไปดูดิโลกในวิญญาณ โอ้โห
อุ๊ย
รถยังอยู่
โอ้สวัสดีโรส
สวัสดีครับป้อนเค้กได้ปะ
อุ้ยมันโคยอะไรเพื่อนห้องนี้มาห้องนี้
อะไร
อะไรอะไรอะไร
เจ้าสาวกำลัง
โอ๊ย
เฮดบังกำแพง
ไม
อุ๊ย
่นะฉันไม่อยากให้ไมเคิลตายนี่เป็นความผิดของใครเป็นความผิดของฉันเองที่รักที่ฉันไม่ได้ไปกับคุณ
โอ้โห อุ้ย อุ้ย
โอ้โห เนื้อตัวเหี่ยวมากเลยอะฉันแนะนำว่าให้เธอไปกินคอลลาเจน
เจ้า
ว้าย
นั่นน่ะดิ
มันอยู่ข้างหลังฉันไปแล้ว
อะไร อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนผมเจอหัวผมเจอหัว
อะไอ้มันตามมามันตามมา
หัวอะไรอ่ะ
หัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ระวังเค้กดิระวังเฮ้ยมันกินเค้ก
ไม่รู้ หัวกินเค้กเหรอ
เฮ้ย อุ๊ย
เฮ้ยมันกินจริง
อุ้ย
อี
กระสือโอ้โห
ที่รักฉันคิดถึงคุณจังเลย
อุ้ย
โอเคเท่ากับว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าเค้กสามารถล่อหัวพวกนี้ได้ใช่ไหมงั้นลองเอาไปทำพิธีก่อนไหมว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะ
นี่ทางนี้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 เพื่อนทางนี้
โอเคๆๆๆไป วะ
ฉันออกมาจากโลกแห่งนี้แล้ว
อ๋อ
โอเคมาลงไปข้างล่าง
ฉันรู้สึกปลอดภัย
เพื่อน
โอ้โหกระสือมาก Jubjang ถือเป็น
ไปลงไปข้างล่าง
จุ๊บแจงถือกระสือมากอะ
ห้อยโอ้โห
ถ้าเราไปล้างน้ำมนต์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นอะ
ไปดูดิปะ
เฮ้ยอ้าวเจอกุญแจ
ไอ้กุญ
เขาอาจจะหน้าใสขึ้นไหม
แจตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า
อ้าว
ว้าว
ไม่รู้อะ
โอเคเฮ้ยนก
เฮ้ยอุ๊ย อืม
ไอ้นกมันเริ่มโจมตีเรานะเพื่อนระวัง
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เราสามารถลงทางนี้ได้นะเพื่อน
ปะ
Come on Come on
ไป
<laughs>
ฉันเอาน้ำมนต์มาอีกขวดหนึ่งแล้วอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำพิธีเนี่ยอย่างแรกเลยคือเราควรที่จะเอาน้ำมนต์มากองไว้ในห้องทำพิธีนี้เยอะๆก่อนนะ
Jubjang ให้ jubjang จุ่มก่อนนะจุ่ม
จุ่มดิ
ฉันจุ่มนะยีแล้วนะหนึ่ง
จุ่มเลย
โอเค
สองยี
อุ้ยสาย
ยี
อุ้ย
ยีมัน
โอ้โห
โอ้โห
มันมาจมน้ำอ่ะมันเหมือนหนอนมันเหมือนไส้เดือนยังไงก็ไม่รู้
อะไรวะน่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ย
อุ้ยเอ้าอุ้ยอะอะไรอะ
เฮ้ย jubjang ได้อะไรมาเฮ้ยหัวใครอะ
จุ๊บแจงวะ เฮ้ย ไม่รู
หัว
้
เดวิดเหรอ
จอนของจอนหัวจอน
ไอ้รู้ได้ไงว่ามันคือจอห์น
มันเป็นผู้ชายไม่รู้เดาชื่อไว้ก่อนมันชื่อจอนมัน
โอ้มันมีเอริกมันมีคริสโตเฟอร์มันมีหลายคนเลยนะ
มีเป็น10 คนเลยนะเราจะรู้ได้ไงว่าเป็น
ไปแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าศพของใครอ่ะ
เออ
ไม่รู้ดิ งั้นฉันว่าเราควรหาเบาะแสกันก่อนนะ
เอ้า
อ๋อ
มันน่าจะมีเบาะแสอยู่แถวๆนี้อ่ะ
ไป
พี่
โคตรเท่
แจนจะบอกว่าไอ้ตรงข้างนอกอ่ะมันมีอีกหลายศพเลยอ่ะแล้วก็มีศาลาแบบไอ้นี่ด้วยอ่ะตรงสวน
ว่าไงจ๊ะ จริงเหรองั้นเราไปดูก่อนไหม
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนมันมีห้องนี้ด้วย
อะไรอะ
ห้องอะไรอ่ะ
อะไรอะไรเสียงอะไร
โอ้อีกากัดผมอีกากัดผม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ย
โอ้
อุ้ย
เพื่อนมันมี
ยเกือบตาย
ห้องล้างรูปเพื่อน
ฮะ
โอ้
เฮ้ย นี่ไง อ๋อ
ไอจอนว่ะไอจอน
เข้าใจแล้วเราสามารถเอารูปของแขกที่มาร่วมงานเนี่ยที่เขาล้างไว้อะเอามาใส่ศพให้ตรงอะ
โอ้
อ๋อนี่เลยขวาบนน่ะเกือบเกือบขวาสุดอะข้างบนน่ะตรงกลาง
คนนี้ปะ
อ๋อเขาใส่
ใช่
นี่เขาใส่ชุดคาสิโดด้วย
ไม่ใช่คิดว่าน่าจะเป็นพ่อเจ้าสาวนะ
ฉันว่านะเอาหัวลองไปใส่ดูดีกว่าเออทักซิโดเมื่อกี้ฉันแอบเห็นอยู่แถวๆนี้คนนึงนะ
นี่ไงนี่ก็ทักซิโดเออไม่ใช่นี่น่าจะเป็นอารมณ์เหมือน
ไม่ใช่
ทักซิโด
อันนี้หรือ
ป้า
ที่
เปล่าคนที่
นะอันนี้เป็นป้าแม่บ้าน
ไม่มีดอกไม้
ดูดำๆใช่ไหมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ทักซิโดที่ไม่มีดอกไม้สีแดง
โอ้
อ๋อคนแรกเลยคนนั้นที่ผมเห็นเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นน่าจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะไม่น่าจะเป็นพ่อถ้าเป็นใส่มีดอกไม้น่าจะเป็นคนที่สำคัญมาก
ไปพี่ไปกับ jubjang ไป
มันมีประตู
นี่ jubjang ตรง
นี่เจอ
ที่
ๆ
นี้นี่
แล้วเจอแล้ว
ไม่เปิดนะ
ใช่
เจอแล้วเพื่อนเจอแล้ว
เฮ้ย
คนนี้เหรอ
ใช่คนนี้แหละ
ใช่วางเลยวางเลย
จำ
โอ
วางเลย
ศพดิ
เคลองดู
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันดิ้น
ช่วย
ฟังมันฟัง
เขาดิ้นเขาดิ้น
ด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยฉันจะขุดฝังเลยนะฉันขุดฝังเลย
มัน
ฝัง
มันฆ่าฉันฉันไม่อยากตายฉันไม่อยากตายเลย เรียบร้อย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 ฝังแล้วฝังแล้ว
เออ
อ๋อ
โอ้10 ศพ เอ้า
อ่ะ นี่คือการเต้นไล่ผี
รู้เลยต้องทำยังไง
เฮ้ยอีกามากัดหัว
พี่ไม้ระวัง
เฮ้ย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 
นี่ไงเป็นการเต้นไล่ผีเป็นไงล่ะ
นี่ไงเต้นไล่ผี
อีกาลงโทษเลย
ลบหลู่โดนกาเลย
สมหน้าสมหน้า
อุ้ย
มันจะออกมาจากกระจกไหมอะ
เอาล่ะงั้นหมายความว่าตอนนี้เราพอรู้แล้วว่าเราต้องทำการหาหัวของคนที่มาร่วมงานทุกคน
เฮ้ย
คน
แล้วก็ทำการฝังเอ๊ะ
เฮ้ย
มันจะออกมาจากกระจกไหมอะ
ได้ยินเสียงกรี๊ดอะ เฮ้ยได้ยินเสียงกรี๊ดแปลกๆมันมาจากไหนอะ
ฉันว่ามันเริ่มคลั่งแล้วเพื่อน
ทางไหนอะทางไหน
ไม่รู้นี่มันเกิดเหตุอะไรขึ้นอะทุกคนระวังให้ดีๆนะฉันคิดว่าเจ้าสาวน่าจะรู้ตัวแล้วว่าพวกเราปลดปล่อยวิญญาณอะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาหลังหลังหลังทำไม
โอ้โห
ฉันจะฆ่าแก
โอ้โหบิดโอ้โห
โอ้ตัวผิด
เอาตายเลยเหรอ
โอ้
เฮ้ย
พาพี่ไม้
โอ้แล้วฉัน warp อยู่ไหนเนี่ย
พี่ไม้ไปเกิดไหน
เออทำไมไปไหน
เอามันพาพี่ไม้ไปโลกแห่งวิญญาณแน่เลยอะ
ฉันเกิดอยู่ที่มีหัวด้วยใช่ฉันอยู่โลกวิญญาณโอ้
ทำไม
my god
อ้าวโอ้โฮ my god
โอเคพวกเราต้องเข้าไปในบ้าน
ใครมีกุญแจตู้เสื้อผ้าเปิดตู้เสื้อผ้าหน่อยดิชั้นล่างอ่ะ
โอ้ฉันตายอ่ะ
โอเคโอเคพี่
นี่ห้องนี้ห้องนี้
พี่กิตมี
แล้วห้องนี้มีหัว
สวัสด
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
ี เฮ้ยด้านล่างนี่ใครอ่ะสวัสดีพี่กิต
มากินแล้วพี่กินมากินเค้กแจง
โอเคโอเค
ก่อนตายขอกินเค้กก่อนนะ นี่น่าจะเป็นวิญญาณผู้หญิงนะ
ฉันได้ละ
โอ้ห้องครัวมีหมูหันด้วย
นี่ไง Jubjang เธอบอกว่าเธออยากกินหมูหันมีหัวด้วยอ่ะ
เน่าเชียวว้าย
ไม่มีใครมีเค้กบ้างมีใครมีเค้กบ้าง
หั
ผม
วไปแล้วหัวไปแล้วนู่นนู่นพี่ไม้เร็ว
มีแต่
นั่นเอาเลยเอาเลย
เร็ว มาเร็วน้อง
โอ้โฮน้อง
กินหมูแล้วมันน่าเบื่อกินเค้กล้างปากหน่อยละกัน
น้อง ตัดไว้
ไปเพื่อนไปเราเข้าโลกวิญ
เท่ากับว่ามี 3หัวแล้วนะ
มา
แล้ว
โอเค
โลกจริงมา
ก็ เดี๋ยวเราจะไปอีกโลกหนึ่งซึ่งฉันจะต้องเอาน้ำยาไปก่อน
เฮ้ยมันตามมามันออกมา
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่นะ ฉันจะหักคอแก
เราต้องไปนู่นก่อนนะ
รอก่อนแล้วกันนะ
โอเคเพื่อน พาฉันออกไปจากโลกใบนี้
งั้นผมอยู่กับแป้งก่อนพวกคุณไปแช่ก่อนไปแช่หัว
โอเค
โอเค
เดี๋ยว Jubjang ชาติเสร็จแล้วช่วยหาน้ำได้ไหม
นี่ตรงนู้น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 
นะ ผมมีโอ้โฮเวรกรรมใครเออ
ใครก็ได้มาช่วยฉันก่อนฉันอยู่ข้างหน้าล
ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวฉันไปหา
ูก พี่กิตรอแป๊บ
พี่อยู่นี่พี่อยู่เนี่ย
เฮ้ย
อะไร
ฉันได้ยินเสียงเหมือนพิธีกรรมเสร็จอีกหนึ่งพิธีแล้วอ่ะ
ยัง
โอเค
ช่วยด้วย
งั้น
ฉันวิ่งขึ้นมาแล้วกระเป๋าพยาบาลมีไหมแถวนี้
ช่วยด้ว ย
นี่ๆอยู่นี่เลยอยู่นี่เลย
โอเคพี่กิตเฝ้าหัวไว้นะ
ถ้าเรายังไม่เอาหัวไปใส่เนี่ยเราวางไว้เฉยๆได้ไหม
ไม่ได้มันเดินมัน
เฮ้ย
ฉันคิดว่าน่าจะได้นะเอ้ยหัวเด็ก
เดิน
หัวนี้
หัวเด็ก
เด็กเหรอ
ใช่
เด็กน้อยเลยหัวเด็กน้อยเลย
โอเคงั้นผมเอาไปใส่นะ
ไอ้ของผม
อันนี้ชุดดอกไม้อะ
แล้วของผมผิวสีนี่ไง
เฮ้ย
อุ้ย
เออผมกบเลยเดี๋ยวผมกบเองเดี๋ยวผมกบเอง
นี่ไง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  โอเคโอเคโอเคพี่กิตกบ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 
อือ
เฮ้
อือ
เฮ้ย
ย ได้โปรดได้โปรดพาดวงวิญญาณฉันกลับมาที่ร่างด้วยเถอะนะ
บ๊ายบาย
โอเค
มันไม่ได้แล้วล่ะคุณพี่
โอเคไปต่อไปต่อ
เดี๋ยวพวกนายไปหาเลยเดี๋ยว
ไปต่อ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 
ผมฝังให้
พี่แป้งพี่แป้งศพเด็กศพเด็กตรงสถานที่จัดงานแต่ง ห้องแดงห้องแดง
โอเคโอเค พี่มาได้ยินมันไหม
พี่แป้งพี่แป้งฝังพี่แป้งฝัง
มันอยู่ไหน
มันกำลังข้ามมันกำลังข้าม
พี่แป้งฝัง
Jubjang ยีมัน
รอยีรอยีแต่รอยีรอยีรอยี
ใช้ฉีก
หนูยังอยากเป็นหมอ
โอเค
หนูอยากเป็นหมอ เรียบร้อยเรียบร้อยฝังอยู่ฝังอยู่ฝังอยู่
5คนแล้ว
มันตามพี่ไม้ไป
โอ้โหแล้วมันวิ่งไปไหนเนี่ย อ้าย
ไปหัวเนี่ย
ฉันเอาหัวมาแล้ว
มันอยู่กับแจง
หัวผู้ชาย เอา พี่กิตมีพวกไหม
โอ้พวกอยู่ข้างบน
คานออกมานู่นนู่นนู่นฝังเลยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ฝังเลยฝังเลยฉันคุมให้ฉันคุมให้
โอ้
ฉันเป็นบริการฉันเป็นบริการ
ดีมากบริการที่เหลี่ยม
เร็วคุณเร็ว รอแป๊บนึงนะสองคน
เรียบร้อยเอาเก้า
เก้าแล้วเก้าเก้าใคร
อีกอันเดียว
อันเดียว Jubjang เหลือเธอคนเดียว
หัวอยู่บนหัวไปแล้วเนี่ยมาฆ่ามันแล้วเนี่ย
นี่ไงเหลือหัวเนี่ยฉันเห็นหัวแล้ว
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
วิ่ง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 
โอ๊ ย พี่แป้งวิ่งนี่หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่ไอ้กาเอาออกไปนอกบ้าน
อย่าตามมา
อีกาเอาหัวไปในบ้านแล้วมันอยู่โลกจริงพี่แป้งมันวิ่งไปทางขวา
ชุบพี่ก่อนชุบพี่ก่อน
รีบชุบก่อนรีบชุบก่อนเพราะว่าตายคนหนึ่งไปหมดเลย
โอ้พี่กิตพี่กิตพี่อ้าย
ไม
นั่นไงโอ่้
ไม่นะ
โอ๊ยเหนื่อยเหลือเกินอ่ะ
อย่าบอกนะว่า
โอ้
เริ่มใหม่ค่ะ
และแล้ว
โอ้โห
อืม
พวกเราก็โดนฝังศพ คนที่ฝังเราไม่ใช่ใคร คือเจ้าสาวศพสวย
การเอาแคส
ตอนนี้ ไม่ได้กลัวมันแล้วว่าตอนนี้โกรธ
โกรธ
โอ้ยมันยังโหดเลยอะ
ขยันคลั่ง
ไปเลยไปเลยไปเลย ตอนนี้เหลือทำพิธีแค่สองหัวเท่านั้น
หัวอยู่
เร็วเร็วเร็ว
นี่พี่กิต
ที่ฉันอันนึง พี่ขุดให้หน่อยตรงนี้ขุดให้หน่อย
พูด พูด
แป้ง
พูดอ้ายนก
ซอง
นี่นกแบบ มาแบบ limited edition
อันนี้หลุม
โอเค
ขาดอีกสองหัว
แจงหลุมแจงแล้วแจงถืออยู่อีกหัวนึง ตรงนี้ทำพิธีแต่งงานเอาพวกมา
โอเค
ไม่โดนจับนะ
พี่กิตพี่กิตพิธีแต่งงาน
กำลังไป
โอ้
ฉันเจอกระเป๋าพยาบาลหนึ่งฉันเก็บกระเป๋าพยาบาลอยู่ Come on come on come on come on baby
วางเลยวาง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 
เอาหัวใส่เอาหัวใส่
มันอยู่กลางบ้านมันอยู่กลางบ้านมันกำลังหัวโขก
วางวางวาง
มันกำลังโขก
เร็ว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 
พี่แป้งไปช่วยพี่ไม้ก่อนพี่แป้งไปช่วยพี่ไม้ก่อนอีกหัวนึง
ป้า พุงย้อยป้าพุงย้อย
พี่กินหัวนึงอยู่นี่ตรงนี้พี่กินเร็วๆ
พี่กิตเร็วๆพี่กิตเร็วๆ
เร็วพี่กินตรงนี้ เร็วขุดตรงนี้ไง
ตรงไหน
นี่ไงนี่ตรงนี้
เร็วๆพี่กินขุด
เอาส่องให้ผมก่อนส่องให้ผมก่อนส่องให้ผมก่อน
มันมาแล้วนะมันมาแล้ว เร็วหน่อย
ส่องแล้วส่องแล้ว
เร็วหน่อยมันมาแล้วส่องอยู่ส่องอยู่
ส่องไว้ส่องไว้เออโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
จบแล้วได้ไหม
yes
จบแล้วจบแล้ว
พี่ไม้มันตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่พิธีแต่งงานพิธีแต่งงานของฉัน
อย่างไร
ยังไง ตายไหม ฉายไฟใส่มัน
อี
มันอยู่ไหน
อี
โอ้
เฮ้ย
โอ้
พี่กิต พี่กิตต้องกำจัดมันนะอย่าให้มันเข้าพิธีแต่งงาน
แจง เจาะหัวมันเจาะหัวมัน
Jubjang จัดการ
จะต้องมีคน
จุ๊บแจงเจาะหัวมันเลย
จัดการมันเลย
ทำเหรอไม่นะ
ไม่ขอร้องละฉันแค่อยากตามหาไมเคิล
โอ้โหอย่างโหด
โอ้โห
Yes ว้าว ฉันซ้อมได้ไหม โอ้ผู้ที่สูญเสียคือแกไม่ใช่ข้า ไอ้อาซาเซลแกมันชั่ว
เออ
โอ้ย เรียบร้อย และก็จบไปแล้วสำหรับเดโวนะคะ ในคฤหาสน์แต่งงาน โอ้
โอ้
ในที่สุด
อย่างเหนื่อย
แต่ฉันคิดว่านะฉากจบน่าจะมีหลายแบบ เดี๋ยวเรากลับไปย้อนดูดีกว่าว่ามีฉากจบอะไรอีกบ้าง
<gasps>
และฉากจบต่อไป เฮ้ย
เออโดนให้กา
โอ้โห
เอา
กิน
โดนอีกากิน โอ้โห โอ้โห
โอ้โหเจาะลูกตาโอ้โห
อร่อยอร่อยนะ
อื้อฮือ
เฮ้ยแต่ว่าพี่กิตดูไม่ค่อยแซ่บนะ ดูได้กินแค่ข้อมือ
อืมกินแค่นิ้วโป้ง
เดโว คฤหาสน์งานแต่งหลอน อุ้ยยังไม่พอ
เฮ้ยโอ้
ดู
เฮ้ยติดอยู่โลก
เอา
พวกเราถูกขังไว้ในกระจก
วิญญาณ
<gasps> ช่วยด้วย
จะไม่ใช่ความผิดของใครและแกจะเป็นเจ้าสาวเจ้าบ่าวคนต่อไป
ถอยออกไป
โอ้
โหดมากอยู่ในโลกวิญญาณ
เอาจริงนะ3ฉากจบนี่หลอนทั้ง3ฉากเลยนะเนี่ย
อืม
น่ากลัวมาก
โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับงานแต่งหลอนนะทุกคนคิดว่าฉากงานแต่งเนี่ยอลังการไหมฉันว่าอลังการนะ
โอ้โหอลังการและหลอนเลย
อลังการนะแต่ก็น่ากลัวแต่จริงๆแล้วน่าสงสารนะผีตัวเนี้ย
โอ้ใช่เอพริลเนี่ยคือจริงๆเขาควรได้แต่งงานนะคะแล้วก็มีชีวิตมีความสุขแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องมาใช้มนต์ดำความมืดเพื่อที่จะปลุกชีวิตสามีของเขาขึ้นมาแต่เอาเป็นว่าเดโวเนี่ยก็ยังมีอัปเดตต่อไปเรื่อยๆนะทุกคนชอบอันไหนเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะพวกเราเล่นกันทุกฉากเลย
อืม ใช
โอ้โหครบทุกฉาก
่
ใช่เอาเป็นว่าวันนี้ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์เยอะๆนะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
บ๊ายบาย
ย
เอางี้ให้พูดพร้อมกันว่ารำคาญตัวอะไรมากที่สุดอีก
โอ้
อีกา
า อีกา